โอเคนะครับมาแล้วเครื่องจากชลบุรีนะส่งมาเป็น MacBook คร่าวๆน่าจะเป็น หนึ่งเจ็ดศูนย์หก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเนี่ยเสียที่อะไรแล้วอาการเป็นอะไร ลูกค้าแจ้งคร่าวๆว่าเปิดไม่ติดนะด่วนเลยมา แกะดูกันเลยโอ้มี body สีแดงด้วย อ๋อโอเคเบอร์ติดต่อนะครับ เปิดไม่ติด เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านะเดี๋ยวเรามา test ชาร์จกันก่อน กระแสไม่วิ่ง เปิดไม่ติดโอเคเดี๋ยวเราแกะดูกันมาแกะ body กันก่อนอ่าเปิดฝาเรียบร้อย ดูกันซะหน่อยว่าข้างในเนี่ย ตกกระแทกหรือโดนน้ำมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราเปิดดูกันเลยเสียด้วยตัวเองหรือเสียด้วยวงจรเสียด้วยอุปกรณ์ชาร์จมีส่วนหมด ส่วนใหญ่ก็เกิดมาจากการใช้งานอยู่แล้วนะครับอายุของเขาอายุของชิปด้วยหรือ จะเป็นอายุของตัวบอร์ด ที่ใช้ เป็นเวลานานโดยที่เรา sleep เขาไว้ไม่ได้ shutdown โอ้ฝุ่นเพียบเลย อืมปลดแบต ปลดแบตเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาวัดชุดไฟหลักๆกันเลยว่ามันเป็นอะไรถึง ชาร์จไม่เข้าแล้วเปิดไม่ติดด้วย อ่าปลดแบตก่อนทำไมปลดแบตวัดไม่ได้นะครับ ในกรณีถ้าไฟยังอยู่ในแบตเตอรี่อยู่ มาลอง มาเช็คลายกันก่อนเช็คลายเช็คลายเช็คลายเช็คเช็ค point เช็คลายกันก่อน เอาลายแบตก่อนเลยนะว่า ปกติหรือเปล่า เก็บไฟออกให้หมดก่อนอ่าโอเคลาย V แบตไม่ช็อตนะ ต้องรีดไฟค่าค่าไฟออกให้หมดนะครับเขาจะตีดนานหน่อยอ่าเจอผู้ต้องสงสัยแล้วอ่าลายนี้ไม่ช็อตนี้มีค่าอ่า พี พี bus มีค่าอืมมีค่าหมด ค่าโอห์มซะหน่อยมีอะไร ศูนย์โอห์มหรือเปล่าอ่าค่าโอห์มมีโอเค ซี พี ยู ไม่เสีย จี พี ยู ไม่เสียใช้ได้ แต่น่าจะชุดลายไฟหลัก ไฟแรมปกติ โอเคมารื้อบอร์ดกันเลยดีกว่า นี่ตกศูนย์เลยค่าโอห์มเป็นไงก็ต้องเป็น โอ้โหโอห์มต่ำมากนะครับ โอเคไปรื้อบอร์ดกันเลยดีกว่า เรียบร้อย โอเค ปลดอุปกรณ์หมดแล้ว ยกบอร์ดได้เลย นะมาดูใต้นี้ซิว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า อืมมันก็มีฝุ่นนิดหน่อย แต่รู้สึกว่าน่าจะโดนคราบอะไรคราบอะไรไม่รู้ติดอยู่ อาจจะทำให้วงจรลายนี้ช็อต นะครับ โอเค ไป เดี๋ยวไปดูตามลายวงจรกันว่ามันคือลายอะไรอะไรถึงทำให้เปิดไม่ติดโอเค โอเคพอเราแพนมาที่บอร์ดวิวเดี๋ยวเราไปดูกันว่าลายนั้นคือลายอะไร อ่าเอาเดี๋ยวกลับหัวก่อน ถูกแล้ว ตืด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 อ่าลายที่เราสงสัยกันนะว่าลายอะไรฮะ นี่ พี พี สาม วี สาม เอส ห้า นั่นเอง อ่า ลายนี้ถ้าไฟช็อตหรือไฟไม่ทำงาน on เครื่องไม่ได้อยู่แล้วไปไหนบ้างโอ้ยทั่วบอร์ดเลยนี่เข้า พี ซี เอช ด้วยเป็นยังไง อ่าฝั่ง พี ซี เอช ก็คือ ซี พี ยู นั่นเอง อืมโหไปทั่วบอร์ดเลยโอเคอันนี้เป็นลายที่อยู่บนเมนบอร์ดทั้งหมดเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันว่าตัวไหน ในลายเนี่ยที่ทำให้เสียและทำให้ on ไม่ได้ มา จะซ่อมจบไหมข้อมูลจะอยู่หรือเปล่า มาดูกัน โอเคนะครับลงลึกไปอีกหน่อยแล้วก็จะมาเจอในส่วนของลาย สาม วี สาม ของเป็น เอส เอส ดี นั่นเองนี่ ลายนี้ก็ ช็อตเหมือนกันนะครับ ช็อตหมดเลย ลายนี้ไม่ช็อต ลายชุดไฟ เอส เอส ดี นะครับเป็น สาม วี สาม ช็อต โอ้เจอแล้วต้นตอ แล้วจะในส่วนของตัวข้อมูลจะหายหรือเปล่านะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าข้อมูลสามารถที่จะเก็บอะไรได้ไหม พอแก้ไขเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ มาดูกันว่า จบหรือเปล่า อ่าโอเคค่ามาแล้วนะลายนี้ที่มีปัญหา สาม วี สาม นะเดี๋ยวไปดูในวงจรกันนี่มาเลื่อนมานี้นะ ชูแวบ นี่ สาม วี สาม ก็จะเป็นลายนี้เหมือนกันที่ เอส ห้า นะครับ สาม วี สาม เอส ห้า ลายนี้ก่อนหน้านี้จะตกศูนย์เลยอ่านี้หายแล้วนะครับลายนี้จะไม่ได้เชื่อมโยงกันนะครับเพราะว่ามันยังไม่เปลี่ยนชื่อมาแปลงเป็น ของ เอส เอส ดี อ่ามันจะยังไม่มี นะครับ เพราะลายที่เราเจอลายนี้ช็อตอยู่แล้วโชคดีที่ไม่ได้เข้าในส่วนของ ยู ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ก็คือในส่วนของตัว ซี พี ยู อ่า โชคดีลายนี้ไม่เป็นไร นี่แหละลายสำคัญอีกลายหนึ่งที่มีปัญหาด้วยก็คือลาย สาม วี สาม เอส ห้า เอส ดี นั่นเอง มาดูกันว่าหายช็อตหรือเปล่าในกรณีที่เราแก้ไขไปแล้ว อ่าโอเคเป็น ศูนย์จุดสาม แล้วนะครับเมื่อกี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็คือช็อตเหมือนช็อตกาวเหมือนเราจิ้มกาวแบบนี้เลยนะ อ่าเหมือนเราจิ้มกาวก็คือฝั่งนี้กาว ฝั่งนี้เป็นชุดไฟ สามจุดสาม เอ่ออ่ะมาเช็คให้อีกลายนึงลายนี้เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ก็ปี๊ดเหมือนกันนะ เพราะมันเป็นลาย สาม วี สาม เหมือนกันนะครับอยู่ข้างขั้วตรวจสอบแบตนี่นะ ตกศูนย์ ไม่เห็นนี่ โอ้ขึ้นแมงบนอีกอ่าโอเคลายนี้ ศูนย์จุดสาม เท่ากันนะครับลายนี้ถือว่าค่าโอห์มโอดปกติโอห์มโอดนะเรียกโอห์มโอด นะมีค่าโอห์มอู เหลือเฟือเลย ไป ไปประกอบกันเลย นะ ในกรณีเราซ่อมเครื่องให้กับ เคสนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะ วางชุดซิลิโคนระบายความร้อนให้ใหม่ด้วยเพื่อจะได้ยืดอายุการใช้งานของชิปขึ้นไปอีกอ่าเพราะว่าแห้งแล้วแหละร้อนนี่ดูดิแห้ง เราไม่ได้เช็ดออกเกลี้ยงทั้งหมดนะครับเราแค่ทำความสะอาดหัวกระจกแล้วก็วางชุดใหม่เข้าไป ไม่จำเป็นต้องไปเช็ดออกหมดนะครับเพราะว่าของเก่ามันยังใช้ได้บางส่วน อืม เป็นที่เรียบร้อย น่าจะระบายความร้อนได้ดีกว่าเดิมมาเรื่องทำความสะอาดเดี๋ยวเราคลีนให้ทีหลังเรามาเทสกันก่อนว่าติดข้อมูลอยู่หรือเปล่านะ ไป โอเคเพราะว่าเดี๋ยวเราไม่ประกอบให้ดูนะครับเอาแค่ติด ให้เจ้าหน้าที่ ชุดทีมประกอบเราประกอบกันอีกรอบหนึ่งนะอันนี้เราก็ แค่ จบขั้นตอนว่าอะไรเสียซ่อมได้แก้ไขได้ อืม ของเราจะมีทั้งสองสาขานะครับ จะอยู่ที่สาขารังสิต ก่อนถึง เซียนั่นเอง ก่อนถึงแมคโดนัลล์นะครับ เจ็ดสิบสี่ทับหนึ่งนั่นเองอ่า search ใน Google Map ก็ได้นะครับ BBMac Service พหลโยธิน เจ็ดสิบสี่ทับหนึ่งหรือ BBMac Service รามคำแหงนั่นเอง นะมีสองสาขา สะดวกสาขาไหนได้ทั้งหมดนะครับ จะนัดจองคิวล็อกเวลาได้หมดทักแชทมาได้นะครับ ก็จะเป็น at sign BBMac Service นะครับ หรือ Facebook BBMac Service อ่า เป็นเพจร้านเราก็สามารถทักเข้ามาล็อกคิวสอบถามกันก่อนได้ สอบถามได้เช็คอาการ free ทุกอาการนะครับ แจ้ง ก่อน ว่าเป็นอะไรเสีย ไม่ซ่อมก่อนพร่ำเพรื่อให้ค้าไม่ใช่นะเราก็จะแจ้งก่อนว่าเป็นอะไร เสียประเมินกันก่อน ซ่อมได้ไหม ซ่อมไม่ได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้น รุ่นนี้ก็ pattern บอร์ดนี้ก็จะเป็นตัวโมเดล หนึ่งเจ็ดศูนย์หก นะครับ โมเดล หนึ่งเจ็ดศูนย์หก เนี่ยก็จะมี สอง ปี มี สอง ปีก็จะเป็นตัวปี สองพันสิบหก กับปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเอง สิบสาม นิ้วปี สองพันสิบหก หรือ สิบสาม นิ้วปี สองพันสิบเจ็ด ที่เป็น หนึ่งเจ็ดศูนย์หก จะมีแค่ สอง ตัวนี้เท่านั้น โอเค น็อตแบตเตอรี่ มา รู้เรื่องแน่นอน ชุดที่มีปัญหาเป็น สาม วี สาม เอส ห้า ของ เอส เอส ดี นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอ on ได้แล้วข้อมูลเนี่ย จะอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า หรือค้างโลโก้ หรือต้องลงระบบใหม่ เป็นไปได้หมดนะ เพราะว่าเราจะเช็คไม่ได้เลย นอกจากเราต้องทำให้เครื่องระบบไฟทุกอย่างมัน on ได้ ถึงจะเช็คได้ นะมา เปิดติดไหมอ่า trackpad ทำงานกึกกึกกึกแสดงว่าไฟแบตเตอรี่ยังมีอยู่นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เสียบสายชาร์จนะ เปิดติดเลย อ่าเดี๋ยวมาดูกัน สายยังไม่ได้เสียบนะ อ่าโลโก้ขึ้นแล้ว โอ้โห account ลูกค้าอยู่ข้อมูลอยู่อยู่แล้วนะ เสียบชาร์จก็จะมีเสียง อุ๊ยอุ้ยไม่ใช่จึ้ง <laughs> อุ๊ยนั่นตกใจนะครับ อ่าโอเค พอร์ตใช้ได้ทั้งสี่พอร์ต เรียบร้อยเป็นอันที่เรียบร้อยโอเคโอเคนะครับเราใส่รหัส password ลูกค้าเข้าไปแล้วโหลดแล้ว มาดูกันข้อมูลชาร์จได้ ทุกอย่าง perfect โอ้โหโชคดีมากนะครับไม่ได้เข้าในส่วนของ ยู ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ก็คือ ซี พี ยู เอช เอ็ม จี พี ยู นั่นเอง โชคดี ขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะครับจากธนบุรีนะครับที่ได้นำตัว หนึ่งเจ็ดศูนย์หก มาให้เราดูแล ตรวจเช็คอ่าใช้งานได้หมดนะครับทุกฟังก์ชันในส่วนของชุด Touch Bar ทำงานปกติ อ่าข้อมูลหูข้อมูลอยู่ครบนะครับแอปพลิเคชันอยู่เหมือนเดิมสามารถ นำกลับไปใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะถอดสายไม่ได้ดับนะครับแบตเตอรี่เสื่อมเล็กน้อยแต่ว่ายังใช้งานได้อยู่ โอเคเป็นอันที่เรียบร้อยสำหรับ ตัวนี้ ข้อมูลอยู่ครบสบายเลยตัวนี้นะครับก็จะเป็นสิบสามนิ้วอ่าปีสองพันสิบหกนั่นเองนะครับ สิบสามนิ้วปีสองพันสิบหก แรมแปดนะสามารถอัปเกรดได้นะครับรุ่นนี้สามารถอัปเกรดได้โอเคเป็นอันที่เรียบร้อยเราไม่ประกอบให้ดูนะครับสำหรับเจ้า เครื่องนี้ขอบคุณคุณลูกค้าด้วยที่นำเครื่องสิบสามนิ้วปีสองพันสิบหกมาให้ BBMac เราจัดการดูแลโอเค คลิปนี้ลาไปก่อนสำหรับสิบสามนิ้ว ติดปกติข้อมูลไม่หาย ไม่ต้องทิ้งไว้นานนะครับบางอาการนะครับก็รอรับกลับได้เลย สองถึงสาม ชั่วโมงหรือ หนึ่งถึงสาม วันขึ้นอยู่กับจุดเสียนั้นๆขอเจ้าหน้าที่เขาตรวจเช็คก่อนนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ